ท่านต่อไปขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัครสทนะครับขอเรียนเชิญคุณนิวัฒน์สายปินตาขอเรียนเชิญนะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญท่านว่าที่ผู้สมัครสทคุณสุพันธ์วงศ์โพขอเรียนเชิญนะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญว่าที่ท่านผู้สมัครสท นางสาวสุภสินเชื่อคำลือขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านว่าที่ผู้สมัครสท คุณศิวัตรวงเรือนขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญ ว่าที่ผู้สมัครสทคุณศรีลัน สายมงคล ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัครสทคุณเสาแก้วสุขน้อยขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์อวารินใจมั่นนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยโบเลียมอินนันชัยนะครับท่านผู้ช่วย บ้านดอกสะบันงาขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญ ว่าที่ผู้สมัครสท คุณเกียรติพงษ์วงศ์สุภาขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ท่านสมัครสทคุณเมคินสายอินตะนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัครสท นางสาวปริญญาเถาปัญญาขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัครสทคุณบัวพิษเครือ ดวงคำนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัครสทคุณประยูรโสภาครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญ ว่าที่ผู้สมัครสทคุณธนพรยาเอกนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อเมฆจันวันครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับทั้งหมดทั้งมวลยี่สิบกว่าท่านนะครับเนาะ นิมนต์พระคุณเจ้า พิจารณาผ้าบังสกุลครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโอปัสสโมสุโข
เจ้าหน้าที่จัดแจงกำนะครับเนาะ ลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติถวายพระพุทธ ถวายการเทศน์ถวายปัจจัยการสวดเป็นลำดับต่อไปนะครับ ถวายพระพุทธนะครับขอรับเกียรติเรียนเชิญคุณยุนิตเชื่อคำลือนะครับ อดีตรองนายกเทศบาล ปตนาครัวนะครับขอเรียนเชิญครับ
แจกน้ำหยาดเลย
ถวายการเทศในค่ำคืนวันนี้นะครับขอรับเกียรติ อาจารย์ปรีชาลินมานะครับอดีตนายกเทศบาลปตนาครัวนะครับขอเรียนเชิญครับ ถวายปัจจัยการสวดพระรูปที่หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญ คุณพรหมินทร์ วงเรือนนะครับข้าราชการบำนาญนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ถวายปัจจัยการสวดพระรูปที่สองขอเรียนเชิญท่านสทจำเริญสุสาอดีตสทเทศบาล ปาตนาครัวขอเรียนเชิญครับ ถวายปัจจัยพระการสวดรูปที่สามนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ ศรีทนสายจันทร์นะครับท่านผู้ใหญ่ บ้านนาคว้าวกิวหมู่สี่นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ถวายปัจจัยการสวดพระรูปที่สี่ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศรีลันมูลศรี กกตรสพเมธะนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับแจกน้ำหยาดนะครับเด้อครับเตรียมน้ำหยาดเนาะ วันนี้ แขกมากหน้ามาตาผู้ผู้ทุกท่านนะครับ ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ในเบื้องต้นท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังรับฟัง